สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน โดยวันนี้นั้นมีสถานการณ์หลายต่อหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของดาราที่ออกมาคอเอาตอนนี้ แล้วก็นายเสกสถุนหรือว่าเสกสกลอะไรสักอย่างนั้นก็ได้ออกมาตอบโต้ยิ่งลักษณ์ว่าให้อยู่เงียบๆแล้วก็โฆษกเพื่อไทยนำโดยอรุณีกาศยานนท์ก็แนะให้โบ้เงียบปากไปแล้วก็ให้บอกนายให้ขึ้นค่าแรง400ให้ได้ก่อนเย้ยครบรอบ2ปีแล้วยังทำไม่ได้ไล่ ไปทำตัวให้เป็นประโยชน์ดีกว่านี้จะดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็เลยส่งผลให้ภาพข้างหลังนั้นเป็นสมัยที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ทราบว่าใครเหมือนกันที่ร้องเพลงกตัญญูทักษิณนั้นยื่นเสนอ สเลอหาที่ยืนไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแน่พลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนะระวังมันจะงาบหัวท่านไปแดกให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ออกมาโพสต์ให้กำลังใจกลุ่มคนแรงงานเมื่อวานนี้นั้น โดยก็ได้โดนไอโบ้สวนครับท่านแต่สวนไปสวนมาตอนนี้เพื่อไทยซัดไอโบ้เอาเวลาแซะยิ่งลักษณ์ไปบอกนายขึ้นค่าแรง400 บาทให้ได้ก่อน โดย400 บาทให้ได้ก่อนเย้ยหยันครบรอบ2ปีแล้วยังทำไม่ได้ไล่ไปทำตัวให้เป็นประโยชน์กว่านี้จะดีกว่าก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมเกือบอาจจะอ่านผิดเป็นไล่ให้ไปทำตัวให้เป็นประโยชน์รู้จักบุญคุณโทษสมกับชาติต้องรักษาโบ้สมัยชาติไม่พัฒนาต้องโอ้โหจะพูดมากไปกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเอาไปว่าใครใหญ่นะในหอกนี้ก็จะเดินตามตีนหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นโดยอาจารย์หญิงอรุณีกาศยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงนายเสกสถุนอะไรสักอย่างนี้ผู้ช่วยอะไรก็สุดแต่ช่างกับแม่มันไปก่อนพาดพิงยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งไม่ได้ยึดอำนาจใครมาแต่อย่างใดซึ่งโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กเนื่องในวันแรงงานพร้อมเสนอพัฒนาฝีมือแรงงานด้วยเทคโนโลยีนั้นโดยอาจารย์หญิงกล่าวว่านายเสกสถุนยอมรับว่ามาตรการด้านแรงงานของรัฐบาลเป็นไปแบบค่อยๆเดินหน้าอาจไม่เท่ากับประเทศใหญ่ๆบางประเทศเท่ากับภายหลังรัฐบาลล่าช้าในการช่วยเหลือภาคแรงงานอยากบอกนายเสกสถุนอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็ฝากไปถึงนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการแรงงานว่าการแก้ปัญหาเรื่องแรงงานรอไม่ได้แม้แต่วันเดียวทุกคนกินข้าว3มื้อต้องใช้เงินทุกวันการแก้ไขปัญหาจึงต้องทันเหตุการณ์ใช้สติปัญญารู้เท่าทันปัญหารีบแก้ไขมากกว่าแก้ตัวนะครับท่านผู้ชมโดยอาจารย์หญิงบอกว่าทุกคนกินข้าว3มื้อแต่ว่าไม่ทราบว่าคนที่อาจารย์หญิงพูดอยู่นั้นไม่ทราบว่าตอนนี้วัวควายจะผ่านบ้านหรือเปล่าเพราะว่าหญ้าอาจจะเตียนหมดแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชม โดยคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะภาคแรงงานไม่เคยลืมนายกยิ่งลักษณ์ที่ขึ้นแรงงาน300 บาทต่อวันทันทีที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่หาเสียงขายฝันเหมือนบางพรรคนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยปากดีอย่างสุดติงกันเลยทีเดียวจะขึ้นนู่นจะขึ้นนี่ส่วนที่ขึ้นจริงๆนั่นก็คือ ขึ้นทุกอย่างเลยครับท่านอ่านแล้วก็อารมณ์จะขึ้นด้วยนะท่านผู้ชมก็ต้องจับตามอง โดยที่สัญญากับประชาชนว่าจะปรับค่าแรงเป็น400 บาทต่อวันอันนี้ครบรอบ2 ปีแล้วยังไม่ทำส้นตีนอะไรเลยอ๋อไม่ใช่ยังทำอะไรไม่ได้นายเสกสถุนควรทำตัวให้เป็นประโยชน์กับไปทวงถามค่าแรงงานจะดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็เป็นการออกมาตอกไอโบ้ครับท่านโดยภาพนี้ก็เป็นไอโบ้นั้นกำลังคารวะสวัสดีไอฮิตเลอยู่หรือเปล่าก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆภาพข้างหลังนั้นสะดิดสะดิ้งอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแล้วก็คนคนนี้นะทำไมยิ่งเห็นยิ่งรักนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ได้ท่ามกลางโพเถื่อนครับท่านได้ออกมาอีกแล้วเผยคนไทยชอบประยุทธ์ตอนนี้ผมก็พยายามโทรไปหาคนไทยนะครับท่านผู้ชมก็ได้สอบถามต่างๆนานาว่าเอ้ยอันนี้มันไม่มาตรวจสอบเราเลยมันเป็นโพเถื่อนหรือเปล่าวะเนี่ยโดยคนไทยชอบประยุทธ์หนุนเป็นผู้นำเด็ดขาดเกือบจานผิดเป็นหนุนเป็นผู้นำเผด็จการแก้โควิดโพดัง เผยเหตุผล ก็ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ได้แต่งเติมเสริมแต่งเติมเสริมแต่งแต่อย่างใดครับท่าน แล้วก็ไอ้โพเถื่อนที่ว่านี้ไม่ทราบว่ามันไป มัวมุดรูอยู่กับไอ้ใครสักคนหรือเปล่าที่บอกว่าถ้าเกิดสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรชนะนั้นจะไปขุดรูอยู่ โดยโพเถื่อนครับท่านเผยชัดคนเลือกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป มันเลือกใครวะใครมันไปโบสถ์สักทีวะเนี่ย เพราะต้องการผู้นำที่มีความเด็ดขาดช่วยเหลือประชาชนด้วยความรวดเร็วรวดเร็วที่ว่านี้อาจจะหมายถึงรวดเร็วเหมือนกับเต่าคาหรือเปล่านะก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้โพเถื่อนที่ว่านี้เมื่อสอบถามถึงลักษณะผู้นำฝ่าโควิดที่ประชาชนต้องการพบว่าส่วนใหญ่หรือร้อยละ 69.9 ช่วยเหลือประชาชนด้วยความเร็วฉับไวรองลงมาคือร้อยละ 65.3 เป็นภาพลักษณ์อะไรต่างๆนานาก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมผมแน่ใจเหลือเกินว่าไอ้นี่มันค่อนข้างที่จะเป็นโพเถื่อนโดยสอบถามคนไทย โดยคนไทยที่ว่านั้นก็ไม่ใช่ คนไทยที่ไหนอาจจะเป็นคนไทยในกะลาหรือพวกสลิมหรือเปล่าหรือว่าเมคขึ้นมาเองนั้นก็ไม่อาจทราบได้แล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นสำนักไหนเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ส่วนตอนนี้ดาราออกมาคอเอา อย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียว และก็ตอนนี้มาถึงคิวของแกรนด์ เดอะสตาร์นะครับท่านผู้ชมน้องสาวของเกสการก้าวด้วยเสียงก้าวนั้น ซึ่งผมเห็นทีไรนั้น ต้องเอามือปิดป้องนะครับ เพราะว่าขาวเหลือเกิน ขาวทะลุกำแพงขาวโอโม่อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวทั้งแกนทั้งเกสนี้ แต่นี้ออกมาจวกรัฐบาลแล้วเอาละเว้ยโดยสิ้นหวังแกรนด์ เดอะสตาร์จวกรัฐบาลทำผิดไม่ยอมรับโทษทุกอย่าง แต่ไม่โทษตัวเองโดยตดคนอื่นนั้นเหม็นเท่าภูเขาตดของเราเราเห็นเท่าเส้นผม ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือจะทนตดของตนหอมดีมีสกุลตอนแรกผมก็จะพยายามอ่านกรนี้ แต่ว่าขึ้นต้นผิดนะครับท่านผู้ชมโดยผิดคนอื่นเราเห็นเท่าภูเขาผิดของเราเราเห็นเท่าเส้นผม ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเหลือจะทนตดของตนหอมดีมีสกุลนั้นเอามาใช้กับรัฐบาลนี้ได้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจ โดยวันที่27 เมษายนที่ผ่านมากรพัฒสอนด้วยเสียงก้าวหรือแกรนด์ เดอะสตาร์ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว โทษทุกคนโทษทุกอย่างแต่ไม่เคยโทษตัวเองทำเหล่าผู้ติดตามและแฟนคลับตั้งคำถามว่าเธอนั้นกำลังจะสื่อถึงใครนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้อ่านนั้นผมก็นึกอยู่ตัวเดียวเลยจนกระทั่งสาวแกนได้เข้ามาตอบในทวีตดังกล่าวเมื่อวันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ระบุว่าขอมาชี้แจงอีกรอบนะคะหมายถึงรัฐบาลค่ะทำงานผิดพลาดใดๆก็พอเข้าใจได้แต่ในสถานการณ์แบบนี้ว่าบางอย่างก็เกินจะควบคุมแต่ก็มีสักครั้งไหมที่ออกมายอมรับความผิดขอโทษจากใจจริงหรือแสดงความรับผิดชอบใดๆอย่างที่ผู้นำทั่วโลกเขาทำกันมันทำให้ประชาชนอย่างเรารู้สึกสิ้นหวังมากจริงๆจากใจก็อันนี้ได้ใจผมไปเลยหลังจากที่ได้ใจผมไปอย่างเนิ่นนานกันแล้วนั้นสำหรับแกรนด์ เดอะสตาร์ก็เป็นคนนี้ครับท่านยิ่งเห็นก็ยิ่งรักเหมือนเดิมเลยไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันแล้วผมตอนนี้มองอะไรก็อาจจะเป็น สะอึกเลยครับท่านส่วนคุณณวัฒน์ อินทรไกรศิลป์ก็ได้ประกาศก้าวคาขับเฮาอย่างชัดเจน แล้วตอนนี้ลั่นไม่ฉีดวัคซีนเซินเจิ้นก็ไม่ทราบว่าวัคซีนเซินเจิ้นนั้นเป็นอะไรท่านก็ลองเอาไปคิดดูนะครับท่านแนะญาติคนตายฟ้องรัฐบาลก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นปัญหาคาราคาซังหรือเปล่าแล้วก็ตอนนี้มาเลเซียนั้นได้ทำการยกเลิกการฉีดวัคซีนจุดๆไปแล้วโดยได้บอกว่า มันมีปัญหากับลิ่มเลือดสาเหตุที่ผมบอกว่าวัคซีนจุดๆนี้ไม่ใช่เพราะอะไรแต่ว่าลืมนึกไม่ออกแล้วมันคือแอสตราหรือว่าชิโนอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่ ชิโนไทยแต่อย่างใดนั้นเป็นบริษัทก่อสร้างครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวโดยณวัฒน์ฟาดคาคลับเฮาลั่นไม่ฉีดวัคซีนเซินเจิ้นหรือว่าอาจจะบอกว่าหมายถึงวัคซีนก๊อปเกรดเอหรือเปล่าวะเนี่ยม็อกโอเซินเจิ้นนะครับท่านผู้ชมแน่ญาติคนตายฟ้องรัฐบาลชี้พรกฉุกเฉินเป็นฆาตกร แล้วก็ประชาชนทนทุกข์ต้นตอระบาดแทบจะไม่ได้รับโทษโดยก็มีการเชื่อมโยงจากการ ประชาชนต้องช่วยกันผ่าฟันพ้นวิกฤตต่างๆนานานี้ก็โยงไปถึงคลัสเตอร์ทองหล่อต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแล้วก็บอกว่าจะไม่ฉีดวัคซีนเซินเจิ้นแต่ก็ไม่รู้ไอ้เซินเจิ้นที่ว่านี้เมื่อไหร่มันจะได้ฉีดก็เป็นสิ่งที่ล้มเหลวหรือจะไม่ล้มเหลวนั้นถ้าเกิดในบรรดาสลิ่มลอดช่องนั้นก็คงจะชอบอย่างกับโพเถื่อนที่ผมบอกไปแล้วนั้นโดยโพเถื่อนไม่รู้ว่ามันไปสำรวจที่ดาวอังคารหรือว่ารูไหนเผยคนไทยชอบประยุทธ์หนุนเป็นผู้นำเด็ดขาดแก้โควิด แม่มึงเอ้ยพูดไม่ออกเลยนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมานะด้านนทนอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้หลังจากที่คลัสเตอร์ทองหล่อระบาดออกไปนั้นโดยรักแท้ จะแพ้อะไรนั้นก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้รักแท้อาจจะแพ้ทองหล่อแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวครับท่านแต่ว่าเต้มงคลกิตติ์แฉตำรวจบุรีรัมย์รีบจัด ออกหมายล่วงหน้าคดีศักดิ์สยามฟ้องนะครับท่านผู้ชมสาเหตุที่ผมช้าไปเมื่อกี้นั้นกำลังดูว่ามันศักดิ์สยองหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ศักดิ์สยามก็เป็นข่าวออกมาเรื่อยๆโดยออกหมายจับล่วงหน้าคดีศักดิ์สยามฟ้องนะครับท่านผู้ชมโดยสสเต้แฉหมายเรียกในคดีศักดิ์สยามฟ้องแล้วก็ตำรวจบุรีรัมย์ลงวันที่ก่อนที่จะเกิดเหตุวันฟ้องร้องเสียอีกถามกลับเร่งรีบหรือว่าจงใจก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากมงคลกิตติ์นะครับท่านผู้ชมที่ได้ถามไปนั้นโดย ตำรวจบุรีรัมย์ลงวันที่ก่อนวันเกิดเหตุแล้วก็ก่อนวันที่จะฟ้องร้องเสียอีกก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยมงคลกิตติ์สงสัยว่ารัฐมนตรีคมนาคมมอบอำนาจฟ้องผมลงบันทึกเมื่อวันที่ 23 เมษายน 64 จากเหตุที่ผมไลฟ์สดแต่ว่าอันนี้มงคลกิตติ์นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่นัทวิวแต่อย่างใดฟังไว้ก่อนในศักดิ์สยามมึงก็หลงเข้ามาฟังนั้นมึงก็อย่าเพิ่งยิ้มเว้ยเฮ้ยกูไม่เกี่ยวโดยผมไลฟ์สดเมื่อวันที่ 17 เมษายน 64 แต่ออกหมายเรียกผมครั้งที่ 1 ลงวันที่ 10 เมษายน 64 ครับท่านเอาละเว้ยตอนนี้แปลกประหลาดอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวแล้วโดยมงคลกิตติ์ได้ทำการไลฟ์สดวันที่ 17 เมษายน 64 แต่ออกหมายเรียกนั้นลงวันที่ 10 เมษายนก็นับว่าเป็นการล้ำสุดๆมาก่อนกาลเวลาหรือเปล่าสำหรับโรงพักนี้ก็ไม่อาจแน่ใจได้ซึ่งออกหมายก่อนที่จะเกิดเหตุและก่อนแจ้งความจะเป็นหมายที่ออกโดยชอบกฎหมายหรือไม่อาจจะเป็นการกลั่นแกล้งหรือเร่งรีบออกหมายจนเกินไปหรือจงใจกลั่นแกล้งในทางการเมืองหรือเปล่าอะไรต่างๆนานานั้นก็สุดแท้แต่บล.ผมสงสัยจึงเรียนมาแก้ไขให้ถูกต้องอย่างไรก็ตามออกหมายใหม่ให้ถูกต้องนะครับ ท่านตำรวจพลตำรวจโทพันตำรวจโทอะไรสักอย่างหนึ่งสน.บุรีรัมย์แล้วก็ด้วยความหวังดีก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนไขเบื้องต้นตอนนี้ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจวันนี้โควิดเพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญหรือจะไม่สำคัญนั่นก็ไม่อาจแน่ใจได้ครับท่านแต่ที่แน่ใจตอนนี้ดาราเริ่มจะออกมาส่งเสียงมากขึ้นแล้วนั้นก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับท่านผู้ชมอย่าปล่อยให้หนูนาแล้วก็ใครอีกหลายๆคนนั้นเดียวดายโดยตอนนี้น้องเกตก็ไม่ใช่ใครแล้ววะอ๋อแกนน้องสาวของเกสการก้าวก็ได้ออกมาขอเอาแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนโควิดวันนี้บวกขึ้นมา 1,940 รายแล้วก็ดับเพิ่มอีก21รายป่วยสะสม 68,984 รายโดยวันนี้นั้นในกทมนั้นมีดับไปอยู่หลายรายเหมือนกันแต่ว่าจดบันทึกมาไม่ทันแล้วก็วันนี้มีม็อบนะครับท่านผู้ชมจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปศาลอาญารัชดาโดยตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ใช่ตำรวจเริ่มเข้ามากั้นแล้วก็ต้องติดตามอีกทีโดยยอดโควิดเมื่อวานนั้น1891รายส่วนวันนี้1940รายก็นับว่าเป็นการเพิ่มขึ้นมาส่วนยอดการเสียชีวิตนั้นเมื่อวานก็21รายวันนี้ก็21รายเท่ากันเลยก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้รัฐบาลนี้ก็บอกว่าเศรษฐกิจจะดีหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจได้ออกโครงการบ้าๆบอๆคอแตกมาอีกแล้วโดยณวัฒน์เดือดคลัสเตอร์คาเฟ่เดอที่จัดงานรดน้ำกดหัวอ๋อไม่ใช่รดน้ำดำหัวไอ้สมศักดิ์นะครับท่านเทพสุทินลามแล้ว49รายอะไรของมันวะเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยข่าวนี้ก็เพิ่งเลื่อนผ่านออกมาเจอนะครับก็ต้องขอแถลงเรียนบอกไว้ตรงนี้แล้วก็จะไม่ยอมฉีดวัคซีนเซินเจิ้น สำหรับณวัฒน์อินทรไกรศิลป์นี้ก็ต้องติดตามต่อไปโดยพิษโควิดทำให้สวนเสือศรีราชาซึ่งเปิดกิจการมานานเกือบ24 ปีนั้นได้ประกาศปิดกิจการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็นับว่าเป็นการเจ๊งเกือบจะทั่วหน้าทั่วถึงอย่างมั่นคงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเป็นสมัยนายกทักษิณนั้นมั่งคั่งร่ำรวยแต่อันนี้มั่นคั่งจนลงไม่พัฒนาหรือเปล่านั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นครับท่านส่วนข่าวนี้ผมว่าไม่น่าจะเป็นความจริงได้โดย ถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วเพื่อไทยเผยปมสถานะประยุทธ์สิ้นสุดความเป็นนายกรัฐมนตรีโดยข่าวนี้นั้นผมก็ไม่เชื่อแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมโดยฮิตเลของเราส่งเข้ามาประกวดหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆมันยังอยู่ยั้งยืนยงโดยสสเพื่อไทยฟุ้งเรื่องศาลรัฐธรรมนูญปมสถานะประยุทธ์สิ้นสุดนายกรัฐมนตรีกรณีรถไฟฟ้าสีเขียวขยายสัมปทานเอื้อเอกชนหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจคือไม่น่าจะ หลุดนะครับท่านผู้ชมมันน่าจะอยู่อีกชั่วนาตาปีเลยส่วนเวทีไล่ประยุทธ์จวกรัฐบาลปกปิดข้อมูลวัคซีนชิโนแวคไม่ผ่านมาตรฐานสากลก็ไม่ทราบว่าเป็นวัคซีนตัวเดียวกับที่มาเลเซียระงับการฉีดไปแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจไม่ทราบว่าเป็นแอสตราเซเนกาหรือว่าชิโนแวคนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆไม่ใช่ชิโนไทยแต่อย่างใด ก็เป็นสิ่งที่น่าจับจ้องอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้นั้นต้องส่งเสียงไปถึงไอ้พวกโบโบ้ทั้งหลายว่าให้มึงหุบปากก่อนที่จะมานินทานายเก่านั้นโดยสมัยหนึ่งนั้นเดินตามยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมแต่งเพลงกตัญญูทักษิณ ไอ้โง่นั่นรักทักษิณใช่ไหมวะเพลงอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่อยากร้องมากเดี๋ยวเพราะเกินแล้วมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมหรือท่านทั้งหลายอาจจะถามมาว่าเพราะแต่ว่าเพราะอะไรถึงร้องก็อาจจะทำให้ผมนั้นเจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวก็ไม่สามารถที่จะแถลงข่าวอันนี้ต่อไปได้แต่ที่แน่ๆชัดเจนเลยอ่ะอุ้ยหอกหักสากกระเบือหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ใจตอนนี้ทำไมชอบแต่วัคซีนจีนเอาละเว้ยหลังจากที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการในเช่นเกมแล้วนะว่าจะไม่ฉีดวัคซีนเซินเจิ้นอะไรนั้นโดยณวัฒน์ซัดอนุทินไม่ให้เลือกวัคซีนเผด็จการเคารพสิทธิความเป็นมนุษย์คนอื่นบ้างก็ออกมาจากณวัฒน์อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ณวัฒน์ที่ว่านี้ไม่ใช่ป้องณวัฒน์ที่เป็นพระเอกแต่อย่างใดก็ต้องจับตามองโดยช่วงนี้สถานการณ์เต็มไปด้วยความคุกรุ่นอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรและผมก็ดูว่าทำไมข่าวมันดูเหมือนซ้ำๆว่าอ๋อไปเปิดหน้าเมื่อวานแล้วก็วันนี้เพิ่งจะมาเปิดเจอใหม่ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้นใช้เวลาก่อนจะถ่ายนี้อยู่หลายนาทีเหมือนกันใส่สูทยังไงให้ดูดีโดยโอเค Google ผมก็ปรากฏว่า ใส่สูทยังไงให้ดูดี
ต่อไปนี้คือข้อมูลจาก Mobitel
ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าการใส่สูทให้ดูดีนั้นถ้าเกิดจะนั่งนั้นอย่าใส่กระดุมนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดใส่กระดุมนั้นอาจจะเหมือนประยุทธ์จันทร์โอชาตอนที่ไปอยู่ที่นิวยอร์กแล้วก็พุงปิดแต่ของผมมันไม่มีพุงไงผมหุ่นดีไงหรือเปล่าวะใช่ไหมวะน่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใส่ไม่ใส่กระดุมนี้จะอยู่ประมาณนี้แต่ของผมนั้นถ้าเกิดไม่ใส่มันก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนหุ่นค่อนข้างที่จะ smart ต่างใหญ่เบื้อดูหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ ก็ต้องขอแถลงเรียนไขว่าไม่รู้จะใส่อย่างไรให้ถูกดีเอาเป็นว่าใส่อะไรหรือว่าจะไม่ใส่อะไรนั้นก็เอามาแถลงข่าวให้ท่านรับทราบได้โดยทั่วกันนะครับท่านผู้ชมและเดี๋ยวหากมีสถานการณ์อะไรเดี๋ยวจะมาจัดแจงแถลงไขอีกครั้งครับท่านผู้ฟังที่เคารพขนาดนี้ถ้ารับฟังข่าวจากที่ไหนนะก็ขอให้ท่านสุขีสุขีอยู่ดีมีสุขห่างไกลจากโควิดอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีนะครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ